สวัสดีครับหมอเก่ง Channel นะวันนี้หมอเก่งมาทำการนี่ครับ มีอาวุธเรียบร้อยแล้วครับมาทำการเกี่ยวข้าวนะฮะในที่ประมาณ1งานนะครับแต่จ้างใครก็ไกลอยู่นะฮะ เกี่ยวได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะตามหมอเก่งมาเลยนะครับ
นอกจากข้าวจะล้มแล้วครับข้าวก็ยังแช่น้ำด้วยนะฮะเห็นไหมครับนี่ฮะมีน้ำเลยนะฮะนี่ฮะ หมอเก่งลุยน้ำดำเกี่ยวข้าวเลยนะฮะวันนี้ครับนี่ฮะเพิ่งเกี่ยวไปได้นิดนึงนะครับอุปสรรคที่2ก็คือนี่ฮะหญ้ารกมากเลยนะฮะ นี่ฮะหญ้ารกอันที่3ก็คือข้าวล้มด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้ข้าวก็ไม่ได้ล้มนะครับต้นยืน ลำต้นตรงนะครับเดี๋ยวหมอเก่งจะทำเก็บเกี่ยวตรงนี้ต่อไปก่อนนะฮะวันนี้มีเวลาแค่1ชั่วโมงนะฮะ เก็บแต่ตรงส่วนสวยๆตรงนี้ฮะที่มันยืนต้นนะครับไม่ล้มแล้วก็ไม่มีน้ำครับตอนนู้นหญ้ารกมากเลยครับหมอเก่งค่อยทำได้นิดเดียวตรงไม่ล้มนี่ก็เกี่ยวง่ายมากเลยนะเนี่ยหมอเก่งเกี่ยวแป๊บเดียวครับได้
ข้าวนะฮะ
เท่านี้นะฮะเนี่ยค่อยทยอยทำไปครับนี่ฮะ มาดูจะได้กี่กระสอบนะฮะเช้านี้ครับยืนต้นเรียงตัวแบบนี้ฮะเก็บเกี่ยวง่ายเลยครับดีกว่าข้าวล้มนะฮะ
นี่ฮะข้าว
นี่เกี่ยวแป๊บเดียวเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ค่อยเกี่ยวไปครับเช้านี้ครับนี่ฮะ สบายสบายเลยนะเช้านี้อากาศเย็นสบายเช้านี้ก็หมอเก่งนะครับเราทำการกองไว้แล้วเราจะทำการมัดแล้วก็แบกกลับบ้านนะฮะพอดีหมดเวลาก่อนนะครับ1ชั่วโมงครับนี่ฮะ
ผลงานเลยครับ
ทำได้เท่านี้นะฮะ ค่อยๆทำไปครับเดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์หน้ามาเกี่ยวข้าวต่อนะฮะนี่ฮะ ถ้าต้น ตรงๆไม่ล้มเนี่ย เกี่ยวแป๊บเดียวก็เสร็จครับแต่ว่าข้างหน้านี่สิครับนู่นครับ มีทั้งน้ำมีทั้งหญ้าด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะเกี่ยวเสร็จตอนไหนนะครับนี่ฮะ ข้าวสวยๆที่นาของหมอเก่งนะฮะเห็นไหมครับ เกี่ยวเองเลยครับเราไม่จ้างใครครับก็เป็นผลงานเช้านี้ของหมอเก่งนะฮะเกี่ยวข้าวได้เท่านี้แหละฮะ
นี่ครับ
ค่อยๆทำทยอยทำไปนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ